แข่งฟรีไฟท์ เคออสปะทะเคออส
เอ็กคาลิเบอร์ตี
เชิญเริ่มได้
ขาดิบ้า
ตี ตี
โอ้โห
ไป
อันนี้ตัดเองเลย เอาห้าใบี
ไม่ม ของไว้สั่งเลย
ขี้โกง
โกงอะไร
ตายที่แล้วแม่งได้ได้
เอาห้าใบ
เท่าไหร่
ได้มอนโซเลด้วยนะ
อันนี้กี่ใบ
เจ็ด
ไอ้ห่า
เจ็ดนะ
ร้านนี้มันขึ้นเร็วขนาดนั้น
ขึ้นเร็วเกินไปนะบางที
ถ้าได้เบาดากอนมาสักตัวนี่น่าจะจบ
โอ้ตัวเลขช่วยสุริยันมันก็โกงโกง
เริ่มก่อน
โกงแน่
มาฝั่งไหนเริ่มก่อน
โอ้
เอาฝั่ง
ขอเริ่มก่อน
เคออสที่มีบัดดี้เรเดเบิร์กเริ่มก่อน
ชาร์จแอนด์ดอ
ผมแม่งขึ้นแย่
ได้สามที่ของ
อ่าดาบการ์ดออเกียร์ก็อตเซเว่น
โอเคเอาถ้าเฟสสามที
ได้เลย ตีควิป
ก็คือ
ครับ
เดียวน่ะ
โอเค ดอ ชาร์จต่อ
ตี
ไล่ เทพจักรกลเครื่อง
แย่แม่งปิด
ไปกี่ใบ
ชาร์จแอนด์รอ
ห้า
ชาร์จแอนด์รอ พอ พอ
นี่นะ
ครับผม
แอทแทก ไฟเตอร์สองที
ลง
ไม่สามที
แต่สังเกต
จบการลิงก์แอทแทก
ชาร์จ
นำลงดอกจวน จบเลย
ที่เหลือ
เพราะเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดตัวหนึ่งที่หนึ่งมันก็ใช้ในความอ่านใหม่ใหม่ก็ได้มันได้จั่ว
จากนั้น
ไม่ขาด
ขี่ได้ตัวหนึ่ง
โอเวอร์คิว
ใช่
ชาร์จ
ไม่ได้
เออ
เพราะใช้ตัวนี้เฉยมันได้สองใบเลย
มันต้องไม่รู้ใช่ปะ
ไม่
อะไรนะ
มันต้องเอาไว้มันต้องเอาวีรบุรุษที่หนึ่ง
เฟลฟิชไล่ครับ
และ
โอเค ก็ได้
ตีทำลาย
เดี๋ยวนะอ่าใช่
มีกี่ใบมากกว่าทำลาย
ได้ ของที่ไม่ใช่ creature
ทำลาย
ไปกี่ใบ
สามพี่
สองครั้ง
อ่าเป็นแดง
หนึ่งขี สี่
ใช่ไหมมันได้มันได้ non creature ต้องเป็น
สี่
instant sorcery ป่ะ
จากนั้น
โอเวอร์คิว
สกิล
ไม่ non creature อะไรก็ได้
ชาร์จ
ใช่ครับอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ creature
สกิลดาบจั่ว
ก็ดี
นั้นลงครับช่อง
ก็สามารถได้อีกเลยเพราะว่ามัน
รอ
ชาร์จจั่ว
อยู่ใน
ไปแล้ว
ชาร์จแอนด์
ไอ้นี่มันเนียน
รอ
ไอ้นี่มันเนียน
โอ้โหไปนะ
ได้หนึ่งเกม เออขึ้นแย่ว่ะ
ไปแล้ว
ตี
พอ
ก็ไม่ได้วันนี้ขึ้นแย่เลยเนี่ย
ได้นำมอน
ไม่มันอ๋อไม่ไม่
กูบอกอยู่ไม่ขึ้นเลย
คิวกดสาม
ไม่ได้เหมือนไม่รู้ใช่ไหมโอเคได้
แอทแทก
อืม
เป็นสองสองนะ
ไฟเตอร์สองที
ขึ้นมือ ที่เหลือลง
ถ้าสำเร็จได้หนึ่งเกม
เป็นเลือดครับ
สองที
ไม่ได้ไม่ได้สองใบ
นะ
แคชแคชก็ต้อง
โอ้
เฟกอีกใบหนึ่ง
แค่ตีครับ
โห
ตีได้เพิ่มตัวหนึ่ง เหลือสิบเก้า โอเคผ่านเลย
ไฟนอลเฟส
อ๋อต้องมีไซบอร์ดมาแก้หน่อยหนึ่ง
เกิดสองเกตครับ
ได้หนึ่งหนึ่ง
คุย
นั่นแหละไป
ใช่
คอบัสซี่
เอ๊ะแต่ตอนไล่ไอ้ตัวนี้มันลงมาก่อนใช่ปะ
แม่ง
อันนี้อ่ะ
ทำไมไม่ขึ้น
เออใช่ใช่ตายพอดี ตายก่อน
จบเทล่า
มันจะจู่
โอเค
มันเลือกแค่สองทำอะไรได้มั้งครับ
โอเคแล้วผมทำไงต่อดีวะ
เลือกสองทำอะไรได้มั้งครับ
สองสองตัวอ้อจั่วก่อน จั่ว
จะตายอยู่แล้ว แต่ว่านั้นเราไม่ตายหรอก
มือเหลือกี่ใบครับ
ไม่เดียว
มังไงนะ
แต่ต้องทำอะไรสักอย่างละ
ไม่มีเคอาร์เดนนะครับ
ตีใส่ก็ได้
ไอ้ทำเฟส
อ๋อ
ไม่ค่อย
เข้า
ตี
ดีเท่าไหร่ก็
ขโมย
แล้วครับ
ทำลาย
เลยครับ ชิวชิว
คอเตอร์จากทั้งดอกโดยจากคอ
มังกรสุริยันทุกใบไม่ถูกทำลายด้วยความสามารถ
ที่กล้าเป็นพลัง ทิ้งมือหนึ่งใบ
อืมกติกา
แล้วผมได้เลือดสาม
ที่จริงตาบอดก็มีแม่ง
แล้วครับ
ครับผม
อืม
แต่
อืมพลังเท่าไหร่
เหลือมานาอยู่สามกำ
แล้วในมือวะ
เออดีเฟนซ์
กระโดดสอง
เจ็ด
เจ็ดพัน
ผ่านเลยครับ
พัน โอเค
ตีตี
หืม
ตี
จริง
อ่ะตีครับ
โอเคครับ
กดกดโอเวอร์คิว
ขอไปทางซ้าย
สแปนหนึ่งแล้ว
ได้หนึ่ง
อืม
นี่รอดมาได้ไงวะเนี่ยคนเทพเลย
ได้ฟรี
ขอทางกลาง
ชาร์จเลย
แล้วตัวนี้
ขอทางขวา
ข้อ
เอฟเฟกต์ของมัน
ขอทางซ้าย
สกิล
ตีชาร์จสาม
เพนตะ
สองใบ
คิวเป็นตะชาร์จตัว
อืมตีกัน
แล้วก็ออก
เพิ่มหนึ่งหน่วย
ผมก็ปล่อยแล้วต้องพอ
ต่อเลยครับ
หน้าแห่งไม่ตุย
ตีตีไป
เอ้ยฟีเจอร์ไม่ได้
สกิลเทท่า
อือฮึ
เดี๋ยวถ้ายาก็จะตี
ย้ายการโจมตี
ก็
ก็เป็นนอนฟีเจอร์
หมื่น
อ๋อปล่อยครับ
ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็มี
สกิลเคาน์เตอร์ครับของบัตรจ่ายหนึ่งหน่วย
แอตแทกเฟส ไฟเตอร์
ก็เลยใบหนึ่ง
สี่ที ไฟเตอร์สองที
ไม่ใช้ด้วยโอ้
พอเทท่าอีกครั้งหนึ่ง
ตึงอีกแล้ว
โอเวอร์คิว
เทท่า
โอเวอร์คิวไม่ขึ้น โอเวอร์คิวนี่
กี่ใบครับ
ห้าใบมัน
มัน
ขาไปที่สาม
มันไปไหนหมดวะ
ไทมารี
ครับผม
อ่าฮะตัวนี้พลังใส่ตรงนั้นเป็นสี่
พี่ถามผมแล้วผมจะไปถามใคร
อันนี้อันนี้สามสี่ก็ตีไม่เข้า
ถามเล็กไง
ตีทีครับ
ดีกว่า
เฮ้ยเป็นไหนวะ
ครับผมปล่อยครับ
นะครับ
อืมสามสี่ตีไม่เข้าจริงด้วย
ลอสตีครับ ส
อ้าว
นี่
กิล
ผู้ถูกเลือกกระจอกที่แท้จริงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
ไหนครับ นี่ไหนครับ
ตีใส่เดี๋ยว
อ๋อนี่ออสเองครับผม ถ้าไม่อยู่ในสนาม
ไอเทมนี่มันถูกทำลายได้ไหม
อืม
ไอเทมไหน
ลิงครับ
ไออะไรวันนี้
แต่
ไอเทม
ปล่อยครับ
ว่าจะปล่อยนะครับตีใส่ตัวนี้
ไม่ทำลาย ไม่ได้งง
เคาน์เตอร์ครับ
ตัวนี้ดีกว่า
เป็นหนึ่งเลือด
เด้งได้
เราบอก ก็เมนสองครับผม เงียบ
ชาร์จแอน
เงียบ
อืม
ตายกี่ใบครับ
มือใส่บอร์ด
สองครับ
อ่ะตัวนี้ลงมาครับผม
ไฟเตอร์สองที
จะบอกว่าเป็นเกต
เด้งบีออก กลับเข้ามา
ว่าตั้งแต่หัววานแล้วติดกัน
ก็ดิ้งมือไปหนึ่งครับผมได้สาม
ไม่ไหว
ลิงครับ
โอ้
ปล่อยครับ
เลือดหนึ่ง
ต้องเก็บไว้ดีใช่ไหม
เป็นเทคสองด้วย
อืมเก็บไว้ดี
ตีทีครับ
แบท
แล้วผมก็ทำไงต่อดีล่ะ
ครับผม
หนึ่ง
เป็นสองละแต่เขามีตัวเยอะมากเลย
ไล่
แค่นี้เหรอ
อืม
หนึ่งสอง
แล้วก็โอเค
อืม
เอ๊ะ อ๋ออันนี้ไม่เอา
ชาร์จสอง
ผ่านเลยครับ
การลุกลานของเทพจักรกล
อ่ะเกมเดียวโอ้โห
ดีนะอ๋อแต่ต้องเก็บไว้พร้อมอยู่ดี เออ ตึงไปนะ รอบ
จบ
อ่าไปหมดแล้ว
ใครก็ได้ฆ่ากูที
ผ่านครับ
แต่ถ้าในแคมเตอร์ก็จะต้อง
อ่าผ่านละก็ดูเทิร์น
ไม่ไหว
มันแย่ตรงนี้แหละ
เดี๋ยวผมวิ่งไวมา
มาเลย
มาเดินรอ
จบแล้ว
เดี๋ยว
ผ่านแล้วเข้าสู่เทิร์น
ชาร์จแอนด์รอ
แอนดอ
ของ
ครับ
เคออสอีกฝั่ง
บัดดี้คอ
อืม
ก็เดินมา
แรง แรงจ้ะ
หาหนึ่งใบ
ต้องเก็บ
เนี่ย
ขึ้นมือ
ไว้ทิ้ง
คาใจมานานแล้วเดี๋ยว
ต้องเก็บไว้ทิ้ง
ชาร์จแอนดอ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ถ้าตีเขาไม่เข้า
ได้หนึ่งหน่วยสวมใส่
ก็แย่
เจ้าของเกตคอเอาละ
ขอมือก่อน
สกิลของดาบมันมีกองครับที่จะกดเข้าสนามในจวนหนึ่ง
สมค่า
ต้องหาวิธีอยู่
ไม่น่าใส่ดีเนี่ย
ล่าชาร์จหนึ่งเกต
ไม่นะ
ได้เนี่ย
กูไม่ใส่นี่นี่ว่า
อันนั้นเฟล
ไม่ใส่เกตออฟบาบิโลน
อ๋อ
โอเคครับ
อ๋อ
ข้าวกลางครับผม
แอทแทกเฟส
อ่า
โอกาสครับ
ไฟเตอร์สามที
ดับเบิลกลางครับ
ไปครับ
เมื่อมันลิงก์แท็ก
เอ่อ
ชาร์จ
ดาโกรอยัลมีพาวเวอร์
เมื่อจบการลิงก์
เฮ้ยอ๋อไม่ใช่
สามพัน
นำลงดอกจวนหนึ่ง
สกิลเคาน์เตอร์ครับจานเหนือ
ได้รับดับเบิลไฟเตอร์สี่
โหไล่ครับ
กูไม่ยอม
ก็ถึงห้า
ก็คือตี
ใช่อันนี้ได้หนึ่ง
เออ
ใช้เลยไหม
กี่ใบอะ
อ๋อเดี๋ยว
เอาสอง
ก๊อปปี้ตัวไหน
ห้าพัน
อืมเคาน์เตอร์ครับ
กลางครับผม
ดูก่อนนะ อันนี้บอกว่า
สิบเอ็ด
Nice.
ตัวไหนก็ได้ครับ
ทิ้งดาบราชัน
ใช่
ใช่
ไม่ไม่
สกิลได้ลืมชาร์จจั่ว
เอาอยู่ก่อนไม่ได้ มันมีกรอบของตัวเอง
ศูนย์หนึ่ง ลืมลืม โทษที
ได้กี่ใบครับ
อ๋อแต่มันจะจบเทิร์นนะ
สองครับ
คืออะไร
ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้
โอ้เก้าพัน
ก็คือเราต้องรอตัวใหญ่ๆเข้ามาแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้เป็นตัวใหญ่
มีแค่นี้
แล้วตัวนี้ก็ตีได้เลยไม่ติดเนี่ยตัวตัวใหญ่ก็นอนไป
อันนี้ตอนนี้ยังเคาน์เตอร์ได้อยู่
ล่า
ใช้ตัวนี้ไหม เอาแต่มือไม่มีตัวมันจะทิ้ง แล้วได้โทเค็น
ได้ชาร์จสองจุด
ขึ้นอยู่แล้วไม่ต้อง
อ้าวเฮ้ย
ขึ้นมือ
โกโกโก
ไว้หนึ่ง
โกโก
เจ้าเธอ
ไอ้เจ๊จะทิ้งกูละตี
เชิญจั่วครับ
อันแทบ
ตี
จัวชึบ
ตีพัน
ชาร์จจั่วครับ
พัน กูไม่ยอม
ได้แอนดอ
กูไม่ยอมให้มึงใช้ไอ้นี่แน่
ชาร์จแอนดอ
ก็แบบนี้ล่ะ
กูก็จะใช้อ่ะ หน้าด้าน
ลายครับเปิดขึ้นมือครับ
มึงยังกลับมาอีกเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะไปแล้วไปแล้วดีแล้วดีแล้วไปแล้วชุบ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 
แล้วก็สกิล ชาร์จสองเกต
เออไล่มัน
ครับผม
เพิ่มเลือดสองครับ
เข้าไป สี่คีปไว้หนึ่งสเต็ป
ต่อไปอ่า vanishing light กับ vanishing light อ่าแล้วตอนนี้ก็จะมีสามอันนี้ไม่ได้ใช้ไหม
แล้วก็สร้างราชาสำเร็จได้หนึ่งเกต
ลงครับ
สองคีหนึ่งสเต็ป
โอเค
สกิลครับ
ไฟนอลเฟส
เย็ด
เพื่อความเท่เรา
ทิ้ง
แล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้
จะเปิด
ถ้ามันเปิดไม่เข้ากูจะขับให้ดูเหี้ย
เปิดการ์ดเวทมนต์
แปด
เราไม่ตีเพราะเราต้องเก็บของให้เรา
อีกใบหนึ่งจั่ว
เฮ้ยยังมีอีกเหรอ
แปะ
อืม
ไม่มีอะไร
เหมือนเดิมเป๊ะ
ตีกี่ใบครับ
กูเหมือนกูเลย
ยังก็ยังไม่จบ
อีกใบ
เข้าใจไหม
ผ่าครับเราผ่าปุ๊บเข้าเธอเนี่ยไม่มีมือจะเก็บ
ก็ไล่ครับ
หนึ่งคิ
สอง
เมื่อดอกเรามีสิบใบ
ครับผม
ถ้าความเสียหายสำเร็จ
อ๋อ
แปด
หนึ่งคิหนึ่งคิ
เป็นแฟกเป็น
หนึ่งคิ หนึ่งคิ
แล้วจากนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวมันใช้ได้แค่หนึ่งครั้งหนึ่งคือมึงใช้ไปแล้วไม่ใช่
เสิร์ชคีออส
นะ
เหรอ
แล้วก็
หนึ่งครั้งในหนึ่งเทิร์นครั้งใน attack phase และ final phase
นำเกียร์ก๊อต
เป็นสกิลไปครับ
สามครับ
โอ้โหเซฟตัวถ้าผมจบเกินใช่ไหมเนี่ย
แล้วแต่
จะถามว่ากูขับยังไงกูพยายามให้มันแตกกันให้ได้อยู่ ไอ้แค่บูคิวไม่เปิดไม่ได้สักใบ
ได้เสียไปสอง
ยอด ตัวนี้เทพจริงๆ
เท่มาก ไม่ทำได้ไง
เออขนาดคนอื่นยังทำไม่ได้เลย
ไว้ครับ
ครับ
ลองเจ็ดพัน
อะไรจั่วขนาดนี้ใครที่ยังทำไม่ได้กว่ากูเนี่ย
ตีเคาน์เตอร์ครับจ่ายหนึ่งใบ
เคาน์เตอร์ของ เคออสบัส
ดูก่อนก่อนไม่เจอแล้วชาร์จแอนด์ดรอ
อ่า
มาดีคอตั้งแต่เมื่อวาน
ตัว
นะครับ
ชาร์จสาม
ตามเกต
โอเทพจักรหนึ่ง
ยังไม่สี่เกตเลย
สองคีไป
โดยจ่ายคอคอส
จะเถิด
ก็เลือกหนึ่งใบ
คอเททรา
โคเทท่า
โอเมน ก็มีไปวะ
กี่ใบฮะ
ถ้ามีอย่างอื่นใช้ก็ใช้อย่างอื่น
หนึ่ง
มันตึงจังวะ
แล้วก็ใช้เลยก็ได้เพราะมันเพิ่งใบแรกใช่ไหมล่ะ
สกิลของดาบเป็นจนหนึ่ง
กิว การ์ดจั่ว
ครับผมต่อ
ยังดีอยู่เหรอ
แล้วหาวิรบุรุษ
ตีครับ
แต่ว่ามันต้องแย่มากเลยนะสี่ใบ
จ่ายหนึ่งเกตยกเลิกโจมตีครับผม
การตื่น
น้ำมอนที่เป็นไซส์สามหนึ่งใบขึ้นมือ
ไม่ช่วยอ่ะ
ผมขึ้นมือ
เป็นมอนเคออส
ได้
ตีครับ
สองช่วยหนึ่ง
ไล่ครับเมื่อมีมอนที่ทำลาย
แล้วก็
ได้ของเลย
เคออสซิแนล คอกองทัพเทพจักรกลโดยจ่ายคอคอส
บัดดี้ควิด เมื่อลิน
โอเคไม่พอ โอเคไม่พอ โอเคหมด
กี่ใบฮะ
หนึ่งครับ
แบท
สกิล
คอมอนกัน
ชาร์จจั่วเพิ่มหนึ่งหน่วย
ตีเบา
โอ้ ต่อ
เอ่อ
โอเวอร์คิว
ตีเบา
ตีเบาไง
ตีเบาจังเลย
ดิ้งครับ
ทำไมตีเบาจัง
ปล่อยครับ
ใส่ให้หมด
กูเชียร์มึงไม่แววเบาแล้ว
ตีผู้เล่นครับสองขี
ตี
ครับผม
ตี
สามขีผู้เล่นครับ
ตี
ครับผม
เคาน์เตอร์ครับ
ชาร์จ จั่วสองได้
มันมีดับมันมีดับเบิลแทง
อือฮะก็ใช่ไงดับเบิล
ทั้งดับเบิลแทง
อือฮึผ่าน
แล้วแทนก่อน
เหลือมือใบเดียวใช่ไหมฮะ
มัน
ลง
ก็จะจบแล้วนะครับ
ไม่ใช่ไม่มาจากการโจมตีดูลง
ใส่กี่ใบครับ
หนึ่งหน่อย
รอ
สองครับ
ห้าพันด้วย ก็จะหนึ่งเลือก
ครับ
อ่ะทิ้ง
หา
ก็ตาย
มือใบหนึ่ง
เล่นหนึ่งเกต
ครับผม
ครับ
อ้าวมีมีจบกันแล้วเหรอนี่จะจบกันแล้วเหรอเนี่ย
ไม่ได้แหละตัวนี้
ดากอนฟอร์สขึ้นมือ
อ่าเราทำอะไรดี
อ่า
ตีกลางครับ
ครับผม ปล่อยครับ
อ่า
อืม
ตาย
ฝ่ายหนึ่ง
จีจี
เคออสที่มีบัดดี้เป็นออซิริสได้รับชัยชนะไป